นิทานเรื่อง หรรษาขี้เกียจอ่านหนังสือ หรรษากลับจากโรงเรียน วางกระเป๋าทิ้งตัวลงบนโซฟา ตอนที่หนึ่ง ข่าวสอบกลางภาค
วันนี้ที่โรงเรียนมีอะไรสนุกสนุกไหมลูก
ครูบอกว่ากลางภาคจะสอบอาทิตย์หน้าน่ะแม่
อ้าว อย่างนั้นลูกจะเริ่มอ่านหนังสือวันไหนดีล่ะ
ยังไม่อยากคิดเลยค่ะแม่ หนูเหนื่อย ขอพักก่อนนะ
ได้สิลูก แม่แค่อยากให้หนูรู้ว่าถ้าเราเริ่มเร็ว เราก็ไม่ต้องเครียดทีหลัง
ตอนที่สอง ผัดวันไปเรื่อยวันหยุด หรรษานอนดูการ์ตูน ขนมวางเต็มโต๊ะ
นี่วันเสาร์แล้วนะลูก อ่านหนังสือไปถึงไหนแล้วเอ่ย
ยังเลยค่ะ แต่หนูยังมีพรุ่งนี้กับวันจันทร์ ไม่ต้องห่วงนะแม่
แต่ถ้าหนูผัดไปทุกวัน มันจะกลายเป็นไม่ทันได้นะลูก
แค่กลางภาคเอง ไม่ยากหรอกค่ะแม่
ความง่ายของวันนี้อาจกลายเป็นความเสียใจในวันสอบก็ได้นะ
ตอนที่สาม ความจริงก่อนสอบ คืนวันก่อนสอบ หรรษานั่งหน้ามืด เปิดหนังสือหลายเล่ม
แม่ หนูอ่านไม่ทันเลย หนูไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน
แม่เข้าใจนะลูก แม่ไม่ได้ว่า แม่แค่เสียดายเวลาที่ผ่านมา
ถ้าหนูฟังแม่ตั้งแต่วันศุกร์ หนูคงอ่านจบไปตั้งหลายบทแล้ว
ไม่เป็นไรลูก ใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่า แล้วจดจำความรู้สึกนี้ไว้เป็นบทเรียน
ตอนที่สี่ เริ่มใหม่ในภาคหน้า หลังสอบ หรรษาเดินคอตกกลับบ้าน
กลับมาแล้วเหรอลูก วันนี้สอบเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเลยค่ะแม่ หนูรู้ว่าเป็นเพราะหนูไม่เตรียมตัว
แล้วหนูคิดว่าครั้งหน้าจะทำยังไงดีจ๊ะ
หนูจะวางแผนอ่านล่วงหน้า หนูอยากให้แม่ภูมิใจ
ถ้าหนูตั้งใจ แม่เชื่อว่าหนูทำได้แน่นอนลูก ถ้าหรรษาไม่เข้าใจวิชาไหนบอกแม่ลูก แม่จะช่วยติวให้เอง เราจะช่วยกันนะ
ตอนที่ห้า หรรษาคนใหม่ อีกหนึ่งเดือนต่อมา วันประกาศผลสอบกลางภาค
แม่ ผลสอบออกแล้ว หนูผ่านทุกวิชาเลย
จริงเหรอลูก ดีใจจัง แม่ภูมิใจในตัวหนูมาก
หนูเริ่มอ่านวันละนิดตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนสอบ หนูไม่เครียดเลย
เห็นไหมลูก การเตรียมตัวล่วงหน้าคือกุญแจของความสำเร็จ
หนูจะทำแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะแม่ เพราะมันทำให้หนูรู้สึกดีมากดีมาก
ข้อคิดจากนิทาน เมื่อเรากล้าปรับตัวและเริ่มใหม่ ความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม อย่ารอให้เวลาหมด ถึงค่อยเริ่มอ่านหนังสือ เพราะเวลาที่ดีในการเริ่มคือวันนี้